ขอน,น้อมเดึงประเลชนะใจคุณประธรรมคุณประทค์เนาะขอ,น,อน้อมเดิงประเลชนใจจงมีเดก้าพระเจ้าขอน้อมเดิมประธรรมคุณประทงงและอบาจารย์พระเทระนุถเถระผู้ได้เข้ามาฝังชีพนิจจนเกความทุขความเจริญเนานะ มีจติีปัญญาใกล้ควรวิจารณาธรรมเนาะก็ามาทมนามบาอีคโคบุญีเนะาะไอญนาะกับมาด้วัตดดีโนเนาะเราธรรมะคืออาหารใจมาให้ทุกการได้ฟังเนาะคือธรรมะกับนดชีวิตเอาเคยฟังบ่ออันเราเคยฟังเอเ ยังบอกว่าใจเต็มแจ้งึ้นเต็มแจ้งึน้นเอามีที่ังหงมันแจ้งึ้นเนาะอันเรเคยได้ยินเราก็ได้ยินเนาะเอ้าเราไปฟังพร้อมกันเลยเ,เจ้าไม่หนึ่งพ้าก็มีพระพาเจ้าประดาปูทีปาวาติอัมภวัน ใจเมืองนาลนาันทาทั้งนั้นในบ้านนาบ้าอาศีอันกาบุญเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเร่งยีประดับกาอารีวานแล้วใจกวนน่งอีกวนครางน่งแล้วได้ถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเนะเอาใจแาวมุจเรน พวกพามเสาวปัดสาปุมอีโตน้ำจิโตปรับพวงมาลัยอาบน้ำุกเ้าคำบูสาฟไฟพามเล่านั้นชื่อว่าก็ทำตัดที่จ่ายไปแล้วให้เป็นึ้นให้หงอ,อ,อบควรให้เขาถึงสวรรค์ข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญ ก็พระภูมีประภาเป็นอรหันตมาสามพระเจ้าทรงสามารถกรรมราทำให้สัตว์โลกกั้งหมดเมื่อตายไปเร็วเข้าถึงจุกจีโลกสวรรค์ได้บอกอน้อยนเป็นในมีในบ้านคนมีในบ้านคนหนึ่งเนาะมาถามพระภูมิปภากเจ้าาเนาะได้เห็น กูได้เคยเห็นอยู่อินเดียเนาะมีโัน้ำเจ้ามีพววมาลัยอาบน้ำกกเจ้าทุก,กรรมบูชาไฟเนาะไม่ได้เห็นถ้าพวกธสนาผามก็มักบูชาไฟเนาะให้พวกคนเรานั้นตายไปแล้วให้ขึ้นกะวันเนาะเอ,อในบ้านมีนความตรงใจเนาะ จึงมาถา,ามพาะภูมิประภาคเจ้าเนาะพระเจ้าก็เลยตอบว่าเนอะฟังนะดูลาคามณนี้อาอย่างนั้นเอาจะย้อนถามท่านในข้อนี้อานบัญหาควรแจ้ท่านไว้ประการใด ท่านจงปัญญากรบัญหา้ะนั้นด้วยระกระการปร้นการน,น,นั้นได้สัมกันความคอนั้นว่าอะไรคือบุคคลในโลกนี้อาสัตหลักทรัพย์ประภูพิษในกามเ้ากี่จัวเ้าเขียดสีเาา้าคำเงียบ เป้าคำที่บ่มิตระประโยชน์เต็มไปด้วยอวิชชาความโลภอยกากของของเขามีจิตปัญญาบาตมีความเห็นผิดม่งมาจนมาประชุมกันแล้วพอสุดอ่อนบอนกระเสิร์ไปรูปมือเดินเวียนรอบปูนันบาอ้อพวกคนนี้ เมื่อจ่ายไปจงเข้าถึงสุกติโลกสวรรค์ท่านจะํำกัญขอนั้นว่าแนวไรผู้คนนั้นเมื่อจ่ายไปจะเข้าถึงสุกติโลกสวรรค์เพราะเหตุแห่งการอ่อนบอนเพราะเหตุแห่งการสละเสริญหรือเพราะเหตุแห่งการมโนมือเวียนล้อม ดังนี้ที่บอกบอกเป็นเจนั้นขน้อยพระอุรามาณีอ่ามมาณีตอบนะบอกเป็นเจนั้นขน้อยเจ้าถามอามาณนะีเนาะอมมาณีก็เลยตอบว่าบ่เป็นเจนั้นนะเนาะพร้วเจ้าถามว่ามีบุคคลนึ่งเนาะ ในโลกเกิดมาเราเป็นคนคาสัตว์ตลอดตลางวันนางคืนเนาะยินบอกพวกขาสัตว์ขายสัตว์ต่วเนือเนื้อยู่อยู่ตลาดเนาะขายคางว้าขายกวยขายหมูขายเป็ดขายไก่ขาแนวขายจะไก้เงินเนาะเป็นคน้าสัตว์ต่อเนือเนื้งมือเปื่อนด้วยเลือดเนาะเป็นมือบริสะอาดเนาะตอง เป็นคนหลักทรัพย์หลักทรัพย์หลักกองคนอื่นนี่แล้วเนาะหลักตลอดหลักกองไปก็หลักุท้ายมากันก็จับไปก็ติดคุกติตารางไปเลยเนาะตามมีคนเอ่อบุคคลนี้ยังเอพินคอจองข้อเร้ยวยังเอพินินก็ทีสามอีกคือคือพินในกามคือการน,นอกใจ หัวนอกใจภรรยาเนะมื่อใดเมื่อหนึ่งก็เป็นโลกเอกโลกใกกด้เป็นจับใจก็ไปที่คุกที่ตลางคือปรับใหม่อีกอดีซี่เป็น,นี้เป็นคนมักเบาตัวเบาคำเจียวไหลคำโบมีประโยชน์นะเอ็นมาคำกี่ตัวเนะเป็นคำเบาพอจริงเนะ นนั้นตัวคนนี้ไปตัวหลายคนเอาไปเอามาความจริงเองกลายเป็นคนที่มากที่ตัวเพราะเลยผมมีไปจะเชื่อที่ใดนะต่อไปเบ้าเกตสีมันเบาเกตสีหมายถึงว่าเอ็นให้กอบขวัวไอ้น้องเพื่อนมีแต่หาย แตกหมังแตกข้างกันแตกความเทมาคีกันเนาะจับความไปนี้ไปเก้เาไปนั้นจับความไปนั้นมาเก้เาไปนี้เป็นว่าคิดกันอเอ็ดคิดกันเราจะอก็ดีใจแต่ว่าความมุ่งซื้อกองเฮาที่ไปเย็นแล้วนั้นอ่นนะขัวมีความละอายเลยขัวยานขัวตัวบาปเลย ต่อไปคำียบเป็นคำยบเรียกในโลกของเฮาตรงนีจะคำียบเป่าคำจาบ่ม้วนเป่าคำียบเอวไหลบบมีประโยชน์นะบางเลี้ยวพื้นบางเลี้ยวพวสบายใจคำว่าพื้นมาคำียบแปรว่าความใหม่ตีความไม่ปั่นนะปากห้าปากหูพ่อแม่มตใจแล้วก็นะ ว่าคำดาอี่มีบอกพื้นฟังกกแล้วโปสบายใจการเอาเบาไปเราพื้นบบกไปสบายใจลรวพื้นเบากลับมาเอาฟังดิเอาก็พปรสบายใจจางคนตั้งโปรสบายใจเอาก็บระกันเบาเนาะต่อไปเบาคำที่บมมีแต่ละประโยชน์เจ็บปกเจ็บไปบัวได้เบา ผมอิงฮักผอิงวินัยเนี่ยเป้ายางใดก็เว้าเป็นเ้าทุกเวลาเป็นมาเว้าหลายเป็นคนที่แช่สมาธิเว้าผมมีประโยชน์เนาะต่อไปเนาะเต็มไปด้วยอวิชามีความเห็นผิดจ๋หามบุญบ่ได้บุญทำบาปได้บาปทำดีคำโทษบ่มียกสวรรค์บุญคุณพ่อแม่บ่มี เ็นความคิดที่ประหลาดนะความคิดที่ประหลาดความเห็นบูมีบุญดอกมีตะบปาปทำดีทำทั่วได้ได้หลายกว่าทำดีมันนานได้บอนะนะคนคิดคนคิดที่ประหลาดเป็นนี่เนะความโาลภจากายกองคนอื่นนะความโลภมันเกิดความโลภกันเองมันจึงมีความกิริย อันมันบอกเกิดความคิดลบมันกาบอกมีความขี้หลักความขี้หลักมันจะบอกบางเกิดเป็นเนาะย่อไปเป็นมีคิดปัญญาบา้านอินอาขาดความมงให้คนวินอาขาดแค้นอัดเสืองเขาเนาะต่อไปมีความเห็นผิดนะเห็นว่าเห็นความคิดเนาะ อาบุคคลนี่กระทำเส้นนี้แล้วตายไปเขาทั้งหลายตาบ้านตาเมืองทั้งหลายมาซูดออนบอนในเหล่านะั้นะนะไปจุกติโลกสวรรค์เป็นไปบได้เลยเนาะเป็นไปบได้เนาะก็เหตุใดเป็นไป,ปไนะบุรีเนาะบังกํามอบนะมุจารวาต่อไปเนาะ บุกคามานี้เปียบเหมือนบุคคลย้อนก้อนหินหนักหนาและง่ญ่ลงไปแม่นำลกและมูมหาชนมาประตุมกันเร็วก็สุดอ่อนบอน,นแฟนเลยเตินประจุดมือเดินเวียนล้อมก้อ <c oughs> นหินนั้นบ่า อ้อนหินจงผูกขึ้นเถิดอ้อนหินจงขึ้นถึงบกเขนท่านจะสำกันก้อนนั้นมาในใดอ้อนหินจะผูกขึ้นลอยขึ้นหรือขึ้นถึงบกเพราะเหตุแห่งการอ้อนบอลเพราะเหตุแห่งการตละลเยเศน ก็ราะเหตุแห่งการประนบมือเดินเียนลอมดังนี้หรือบอกเอาไปฟังกันเนาะพระเจ้าว่าอุปมาพระเจ้าว่ามีบุคคลหนึ่งเอาก้อนหินเยี้ยงญ่ลงไปติ่มไปแม่น้ำคลองเอ่อแม่น้ำใดแมเป็นหนองเนาะแล้วอื่นเก่าบ้านเก่าเมืองเก่าคณะทั้งหลายมาประชุมกัน ยางอ้อมนองนั้นเนาะแล้วคอบอนให้ก้อนหินนั้นผูกขึ้นดึงน้ำเนาะจะเป็นไปได้ยู่บอกบอนบอนอคอก้อนหินนั้นขึ้นดึงบกเคลือนขอก้อนหินจึงขึ้นบกเคลือนกนะันบมีดิบโมบีเดสมันบกขึ้นเดี๋ยวนะอะอันนี้ค่ะกันบอกรถเฉียนมนยกขึ้นมันบกขึ้นเดี๋ยวนาะแต่ว่ายโนนลงไปในน้ำแล้วย้ง เนี้ยอะไรนะ่ต้จองว่าเอารถเข็นเอาขึ้นพอมันจมลงไปเลิกๆเลยเ,เ,เ,เอาไปเชอะว่ามันกอนใดเป็นกอนใดเป็นมันปนกันกันบ่บ่ใหม่เกรื่องแล้วผู้ใดจะมีปัญญาลงไปเป็นเนาะมันคาดชุนเลยต้องจ้างคนลงไปมันก็คาดชุนแจ้งทึก่อแล้วพอมีเงิลงไปมันเยงมันแจ้งความจ่ายเนาะ น,นี่เป็นบานีนนพคใหม่เนาะและ้วคามานี้ในบ้างก็เจ้าบาบอเป็นเตนั้นก็น้อยเ้าไปไปเดเจ้าถามว่าตู้คำมานี้เตน,นั้นเหมือนกันบุคคลใดก็ตจะรักษัคกับผิพในกามเบาตัวเบากร,รมเกีดริเบาคำยากเบากรรมดีพอมีสาะประยโยชน์ เต็มไปด้วยอวิชชาความรล้จจก,กายของเขามีจิตปัญญาบาตรมีความเมีมตนผิดมู้มหาตนมาไปตุมกันแล้วพอสุดอ่อนวอนตะละเสินประลบมือเดินเยีงเราคนนั้นว่นาเพอาบุคคลนี้เมื่อตายไปต้งเขาเึิมยุคจีโรกตะวันก็จริงแต่บุกคลนั้นเมื่อตายไปยอมเข้าถึงอาไปยุกจีโนี้ไปนะลก อาบาคนนี้กระทำอ่างกายปินเว้ามาเนาะอาสัตว์ตัาปากปินในกาเว้ากีจัวเว้าจะอ่านความผิดถึงที่นี่แล้วเมื่อตายไปเอาทั้งหลายมาสูดออนวนก็ได้แต่ว่าการกระทำกรรมของเราจะไปตามเหตุตามปัจจัยของเราอันเราอดีเราก็ไปสู่กิจโลกเยวน เราเอบดีเนาะบุคคลนี้เอเพบดีเอาไปจุกอาไปาจุกะจีนในบานารกเนาะอันเาอาซื้อออนบอนก็ออนซื้อได้อยู่เออพัฒนาให้เราไปได้อยู่แต่ว่าเราไปบุได้เนานะความพัฒนานั้นบปรตัเร็จแก่เจึงเราเนาะเอ็มบุคคลนีน้เนาะ เพราะว่าบุคคลนี้ไปอาบัยจุกจินีไปนรกแล้วเนาะเจ้าไปเนาะกามันนี้ท่านจะสำคัญก้อนนั้นแวดนใดเือบุคคลในโลกนี้เป็นจากาาจาการ,รก,ากาสั์เป็นจากการเบิกหลักษั์เป็นจากการเบิกผีในกรรมเป็นจากการเบาตัวเป็นจากการเบากิตติเป็นจากการเบาคคำ เป็นจากการเบ้ากรรมพอมีสลระประโยชน์บ่ไหลไปรูว้ววอิชาความโลภแย่แค่ของเขาเพอมีคิไประยาทมีกว่ามเมตตึกต้องงูม,มางูม,มา,มมาสวนมาประสมกันแล้วก็ตื้ออ่อนวอนสรรเสริญอดบมือ,อเดินเยียนล้อมผู้นั้นว่าพอ,อกปกคนนี้เมื่อตายไปจงเข้าถึงอานนบายโุกดีนีพบาสนลก การจะสําคัญก็นั้นว่าอะไดผุ้คนนั้นเมื่อจ่ายไปจะเข้าถึงอาบายทุกิตินบาโนากก็เหตุแห่งการอ่อนบอนก็เหตุแห่งการละเสรนก็เหตุแห่งการหรือบรรพุรุษนังเนี่ยจะรอบแดงนี้ติบ่อปอนญญ์ก็ไม่จะมีบุคคนนึ่งเนาะเกิดมาในโลกนี้ เราเป็นคนที่ทำบุญให้ทานอักาสาตินเออผมมีความโกรธผมมีความเห็นผิดอักต่ตินห้าตินแปดไบวฟ้าสุน, 5, สน, 8, นมลนปวนา,าเป็นคนโบเห็นผิดผมมีความเบาคิตุิปรารมีความเห็นถูกต้องเนาะเมื่อเราตายไปเนาะเออ ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายมาสูดอ้อนบอนพอให้เราไนนะ่บุคคนนี้เนะนาะไปนรกอาบ่ายจะึในไปนรกเตินนะคนชั่วนะปัะธานายเราไปทางยิบบดีนะแต่ว่าเราก็ไปจำกรรมเราอิดีเราก็เราก็ไปที่บุคคนนี่ก็ะแปนตะวันแปลนตะวันเนาะ กวันกันฟ้าเนาะอ่ะ่ก็ามานี่ก็ตอบว่าบอ่อเป็นจะน,นั่นก็น้อยต่อไปเนะาะขมานี้เกี่ยมเหมือนบุคคลองไปไม่น้ำเล็กแล้วทุกมอเนยใสหรือน้ำมันก้อนขวดรือ ก้อนหินที่มีอยู่ในหมอ้อนั้นยอมจมลงไปส่วนเนยหรือน้ำมันที่มีอยู่ในหมอ้อนั้นก็นั้นยอมลอยลอยขึ้นหรือมีมูม่มาระสนมูมหาสนเนาะชุมกันแล้วพอสุดอ่อนวอนแต,ต่ละชนพอรบมือเดินเม่ล้อมเนื่อยใส่หรือน้ำมันอันบา อ่อลวยใส่น้ำมันนั่นจงจมลงเถิอนออนวยใส่น้ำมันจงพุดงขึ้นดงเถินอ่อลวยใส่น้ำมันจงจมลงไปพื้นน้ำเธอดังนี้กานจะทำการก็นั้นว่าแนวใดอ่อวยใส่น้ำมันนั้นจะจมลงคือเรือพุ่ขึ้นคืจมลง ลงไปในพื้นน้ำพอเหตุนในการอ่อนวอนเพอเหตุนในการตระเสืนหรือพอเหตุในการปะนนารปะนมมืออย่างเงรยบแรงนี้หรือเปล่านะเอาเคยเห็นบ้างเอาไปเอ็ดมอเนะน้ำมันหรือน้ำมันนะได็แล้วรนึงตกลงน้ำนะตกลงน้ำนะตกลงน้ำแล้วเอาก็เลยอ่อนวอน ใอ้คนทั้งหลายอ่อนวอนนะ้อยละจกเมนะน้ำมันน้ำมันน้ำมันเรือเนอยทยลงไปพื้นน้ำเดินก็เหตุในการอ่อนวอนนะเนาะมันเป็นไปได้อยู่ก่เนานะอามาน,นีก็จะว่าบ,าบอเป็นเะนันก็น้อยอามานีตะนันเหมอนมือ สัตว์นานเหมือนกันบุคคลใดเป็นจากการกาะตัดเป็นจากการหลักทรัพย์เป็นจากการว่าผู้พิเนกามเป็นจากการว่ากิจวัตเป็นจากการว่ากิตตเป็นจากการว,าว่ากรรมเนี่ยเป็นจากาาจาการวา่า,าการรมดีบ่มีอวลาประโยชน์บ่หลายไปด้วยวิชาบ่มียิตไปญาตาิในความเห็นจุด่องมือม,มาไปสนมาไปรวมกันก็สุดปอ,อนบอลเวลาเสื่อมพโนกมือเดินเยี่ยรอบนั้นบา่า เพราะบุคคลนี้เมื่อตายไปจวงเก่าเดองอบายจากุกีนิพานนโลกก็จริงแต่บุคคลนั้นเมื่อตายไปย่อมเข้าเดงจกุกีนิโลกตะวันนะเป็นเราเป็นคนดีจิตใจสะอาดไปจาะตาใจตาเราเอาแต่สูอ้อนวอนให้เราไปตกนรกเป็นตะวันเราก็ไปได้เก้าอะไรนะคนนี้ก็ไปได้คือเกนะ้าเนาะเพราะว่าเราทาคุณงามความดีหลายแล้วเนาะ เราก็ไปตามกรรมที่เราก็ได้กระทำไปในโลกนี้เนาะเมื่อบาูมีพระภากเจ้าจตัดดังนี้แล้วบาู้มีปะภาคเจ้าจตัดดังนี้แล้วเนาะในบ้านข้านามว่าพี่พันธ์กบุษยใได้กราบคุณบาภุมีปะภากเจ้าว่าพแใจพระอ,องค์บิดเริญธรรมเทศนาของพระอ,องค์แจ่มแจ,จ้งหลาย พอใจพระองคุเจริญนามาศฆษนาของพระองค์แจ่มแจ้งหลายข้าผู้มีพระภเก้าทรงประประ,ประกาศทำโดยอเนกปริยายเทียบเหมือนงายก,อง,กองทีกรมตุดกองทีบิดบอกกลางแห่คนลงทางหรือกองประชิไปในที่มืดไหวบางบ่าคนที่มีตาดีจะเห็นมูกดังนี้พะใจพระองคุเจริญพระน้อยกอดึงพระผู้มีประภาค ได้กับทางประรรมเร้ประสง์อสงและพระวิคุสงว่าเป็นตระหนักอพาภูมิระบาเจ้าจงจำคำน้อยไว้ว่าเป็นอุบาสกหรือเป็นตระนตลดอดชีวิตนับแจงแจม่มมนีเป็นจนไปเราได้ฟังคำสอนรลองพระพุทธเจ้าเราก็เลย,เย,เยแจมแจงเะเราก็เลยเอาเชิงพทธประปรรมตัวสรงเป็นตระน อ่าตามมากะตามมาฮอดเวลาพอสมควรเนาะขออนุโมทนาคุณคุณต้นผู้ใดได้เข้ามาฟังยิ่งกี่ยังบ่ได้ฟังยิ่งกี่ยังบ่ฮู้เองฮู้กันขึ้นไปยิ่งเกปัญญา ท่านทั้งหลายจงมีความตู้ความเจริญปาาัฒนาสิ่งใดไปทางนี้สอบก็ความปัฒนานั้นจงตำด็ดทุประการแจท่ทุกันทุกคนเม่เชินตาทูตาทูตาทูอนโมทามี